สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่ารถโดยสารในอดีตระหว่างปีพุทธศักราช 2497 ถึง 2514 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่ 1 รถโดยสารสายกรุงเทพไปชลบุรีของบริษัทกรรมกรไทยจำกัดช่วงปีพ.ศ. 2502 บริษัทนี้ประกอบกิจการระหว่างปีพ.ศ. 2492 ถึง 2511 ภาพที่ 2 รถโดยสารไม่ประจำทางของบริษัทไทยประดิษฐ์จำกัดเมื่อปีพ.ศ. 2497 บริษัทนี้ประกอบกิจการระหว่างปีพ.ศ. 2490 ถึง 2549 ภาพที่ 3 รถโดยสารสายอำเภอพิมายไปเมืองนครราชสีมาวิ่งบนถนนลูกรังท่ามกลางนาข้าวสองข้างทางที่เขียวขจีเมื่อปีพ.ศ. 2505 ภาพที่ 4 รถโดยสารสายกรุงเทพไประยองด้านข้างรถมีผ้าใบเวลาฝนตกผู้โดยสารต้องช่วยกันเอาผ้าใบลงรถวิ่งตามเส้นทางระยองไปถนนสุขุมวิทสายเก่าบางปะกงคลองด่านบางปูปากน้ำบางนาและไปสิ้นสุดที่เอกมัยภาพเมื่อปีพ.ศ. 2506 ภาพที่ 5 รถโดยสารยี่ห้อออสตินสาย 25 เส้นทางท่าช้างไปปากน้ำค่ารถโดยสารตลอดสาย 25 สตางค์เมื่อปีพ.ศ. 2507 ภาพที่ 6 รถโดยสารสายทุ่งหวังไปเมืองสงขลาของแปะอินมีผู้โดยสารและนักเรียนเต็มคันรถทั้งที่นั่งปกติและบนหลังคารถภาพช่วงปีพ.ศ.
2511 ถึง 2513 ภาพที่ 7 รถยนต์โดยสารไดฮัตสุ 1,500 ซีซี มีเข่งจำนวนมากบนหลังคารถ ด้านหน้ารถมีหนุ่มแต่งตัวคาวบอยเดินขายหนังสือพิมพ์ที่บริเวณตลาดประตูเมืองเชียงใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2514 ภาพที่ 8 เทียบภาพรถโดยสารสองแถวคันเดียวกันช่วงที่ใช้งานรับผู้โดยสารกับสภาพรถเมื่อเลิกใช้งานแล้วรถสายอำเภอมุกดาหารไปเมืองนครพนม ภาพที่ 9 รถโดยสารหมู่บ้านพุตาชิงไปเมืองนครสวรรค์ขณะที่จอดรถอยู่ข้างวัดนครสวรรค์หรือวัดหัวเมืองหรือวัดใหญ่อำเภอเมืองนครสวรรค์ และภาพที่ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายรถยนต์โดยสารยี่ห้อฟอร์ดกำลังจะวิ่งข้ามสะพานไม้สายโคราชไปพระนครหรือกรุงเทพมหานครวิ่งเส้นทางถนนสุรนารายณ์ลพบุรีสระบุรีพระนครหรือกรุงเทพมหานครก่อนที่จะมีถนนมิตรภาพเมื่อปีพ.ศ. 2498 ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ